ตำนานผีม้าบ้อง เสียงกุบกับในคืนเดือนดับ ท่ามกลางหุบเขาที่สลับซับซ้อนของหมู่บ้านแม่ระมิง หมู่บ้านเล็กๆ ที่ถูกตัดขาดจากโลกภายนอกด้วยผืนป่าทึบ ที่นี่มีกฎเหล็กที่สืบทอดกันมาหลายชั่วอายุคนคือ เมื่ออาทิตย์ลับขอบฟ้า ห้ามใครเปิดประตูรับแขกที่ไม่ขานชื่อ และห้ามทักเสียงฝีเท้าสัตว์ที่เดินรอบบ้าน พฤกษ์ชายหนุ่มจากเมืองกรุง เดินทางมายังหมู่บ้านนี้เพื่อจัดการมรดกชิ้นสุดท้ายของปู่ ซึ่งก็คือเรือนปั้นหยาเก่าแก่ที่ตั้งอยู่ท้ายหมู่บ้าน ทันทีที่เขามาถึง สายตาของชาวด้านที่มองมากลับเต็มไปด้วยความหวาดกลัวและเวทนา ลูกหลานบ้านนั้นกลับมาแล้วหรือ เสียงกระซิบกระซาบดังขึ้นตามหลังพฤกษ์ขณะที่เขาเดินมุ่งหน้าสู่บ้านไม้หลังใหญ่ อาถรรพ์ที่ซ่อนอยู่ ในห้องใต้หลังคาของบ้านปู่ พฤกษ์พบวัตถุประหลาดชิ้นหนึ่ง มันคือม้าไม้แกะสลักขนาดเท่าลูกม้าจริง เนื้อไม้มีสีดำสนิทราวกับถูกเผา แต่กลับมีความมันเงาเหมือนผิวหนังสิ่งมีชีวิต ดวงตาของม้าไม้ทำจากทับทิมสีแดงก่ำที่ดูเหมือนจะจ้องมองเขาอยู่ตลอดเวลา คืนแรกในบ้านหลังนั้น พฤกษ์ตื่นขึ้นมากลางดึกเพราะเสียงบางอย่าง กุบกับ กุบกับ เสียงฝีเท้าหนักๆวิ่งวนอยู่รอบตัวบ้าน พฤกษ์พยายามมองลอดช่องหน้าต่างออกไป ในความมืดมิดนั้น เขามองเห็นเงาสูงใหญ่ที่มีรูปร่างประหลาด ลำตัวเป็นมนุษย์ที่ผอมแห้งจนเห็นซี่โครง แต่ส่วนหัวกลับยืดยาวและใหญ่โตเหมือนม้า มันกำลังหยุดยืนอยู่ใต้ต้นก้ามปูใหญ่ ดวงตาสีแดงคู่นั้นจ้องตรงมาที่หน้าต่างห้องนอนของเขา แสงสุดท้ายของดวงอาทิตย์ลาลับเหลี่ยมเขา ทิ้งไว้เพียงท้องฟ้าสีม่วงคล้ำ ที่ดูราวกับแผลเป็นขนาดใหญ่เหนือหมู่บ้านแม่ระมิง พฤกษ์ยืนอยู่หน้าประตูรั้วไม้ผุพังของบ้านปู่ กุญแจทองเหลืองในมือสั่นเล็กน้อย ไม่ใช่เพราะอากาศหนาว แต่เป็นเพราะบรรยากาศเงียบงัดที่ผิดปกติ เงียบจนเขาได้ยินเสียงจังหวะหัวใจของตัวเอง เมื่อบานประตูไม้ลั่นเอียดเปิดออก กลิ่นอับชื้นและกลิ่นฝุ่นที่หมักหมมมานานหลายปีพุ่งเข้าปะทะจมูก แต่ท่ามกลางกลิ่นเหล่านั้น มีกลิ่นหนึ่งที่แทรกเข้ามาอย่างประหลาด มันคือกลิ่นสาบสัตว์สดๆ คล้ายกลิ่นม้าที่เพิ่งผ่านการใช้งานหนัก ทั้งที่บ้านหลังนี้ไม่มีใครอยู่มานานกว่าสิบปี แค่กลิ่นอับน่ะ เขาปลอบใจตัวเอง พลางกดสวิตช์ไฟ แต่สิ่งที่ได้รับกลับมามีเพียงเสียงแป๊ก และความมืดมิด ไฟฟ้าคงถูกตัดไปนานแล้ว ห้องใต้หลังคาและคำเตือนที่ถูกลืม พฤกษ์ใช้ไฟฉายจากมือถือส่องนำทางขึ้นไปบนชั้นสองของบ้าน ไม้กระดานทุกย่างก้าวส่งเสียงประท้วงเหมือนจะเตือนให้เขาหันหลังกลับ เขาเดินไปจนถึงห้องนอนเก่าของปู่ และสายตาก็ไปสะดุดเข้ากับบันไดลิงที่ทอดตัวขึ้นสู่ห้องใต้หลังคา ด้วยความสงสัย เขาปีนขึ้นจนพบกับวัตถุชิ้นหนึ่งที่ถูกคลุมด้วยผ้าขาวหม่นหมอง พฤกษ์กระชากผ้าออก มันคือม้าไม้แกะสลักสีดำสนิท ม้าตัวนั้นมีสัดส่วนที่บิดเบี้ยวเกินกว่าจะเป็นของเล่น ลำตัวยาวและผอมเกร็งจนเห็นรอยสลักเป็นซี่โครง หัวของมันมีขนาดใหญ่กว่าปกติ และที่น่าขนลุกที่สุด คือดวงตาทับทิมสีเลือดที่สะท้อนแสงไฟฉายของเขา จนดูเหมือนมันกำลังกลอกตามามองเขาจริงๆ ข้างใต้ฐานม้ามีตัวอักษรล้านนาโบราณสลักไว้ พร้อมข้อความภาษาไทยกำกับสั้นๆว่า อย่าได้ให้มันสดับเสียงฝีเท้ามนุษย์ยามวิกาล พฤกษ์ขมวดคิ้ว ไร้สาระ เขาพึมพำก่อนจะปีนกลับลงมาเพื่อเตรียมตัวเข้านอน เวลา ศูนย์สองจุดหนึ่งสี่ น ความเงียบสงัดถูกทำลายลงด้วยเสียงบางอย่างจากภายนอก กุบ กับ กุบ กับ พฤกษ์สะดุ้งตื่นกลางดึก ลมหายใจของเขาติดขัด เสียงนั้นไม่ได้มาจากถนนไกลๆ แต่มันมาจากระเบียงไม้นอกห้องนอนของเขาเอง กุบ กับ กุบ กับ เสียงนั้นหนักแน่นและเป็นจังหวะเหมือนสัตว์ใหญ่เดินวนเวียนอยู่ พฤกษ์แข็งใจลุกขึ้นจากเตียง ค่อยๆ คืบคลานไปที่หน้าต่างไม้ เขาแง้มบานหน้าต่างออกเพียงเล็กน้อย ลมเยียวเยือกพัดกรายเข้ามาพร้อมกับกลิ่นสาบที่รุนแรงกว่าตอนเย็นหลายเท่า ใต้แสงจันทร์สลัว เขาเห็นเงาสูงเกือบสองเมตร ยืนอยู่ริมระเบียง สิ่งนั้นมีหลังโกงงอ ผิวหนังสีเทาซีดเผลิดจนเห็นเส้นเลือดปูดโปน มือของมันมีเล็บยาวแหลมคมกำลังเกาะอยู่ที่ราวระเบียง แต่ส่วนที่น่าสยดสยองที่สุด คือหัวม้าขนาดมหาศาลที่ติดอยู่บนคอคน มันไม่มีผิวหนังส่วนหัว มีแต่เนื้อแดงและกะโหลกที่ขาวโพลน มันกำลังก้มลงดมกลิ่นตามขอบหน้าต่าง พฤกษ์กลั้นหายใจจนหน้าอกปวดร้าว ทันใดนั้น ผีม้าบ้องตัวนั้นก็หยุดนิ่ง มันค่อยๆหันกะโหลกม้านั้นมาทางช่องที่พฤกษ์แอบดูอยู่ ดวงตาสีแดงก่ำของมันเบิกกว้าง ฮี่ กุบ พฤกษ์กลับมาแล้วหรือ เสียงนั้นไม่ใช่เสียงสัตว์ แต่มันเป็นเสียงแหบพร่าที่พยายามเลียนแบบเสียงมนุษย์อย่างบิดเบี้ยว พฤกษ์ถอยกรูดด้วยความหวาดหวั่นจนหลังชนเข้ากับผนังห้อง แต่สิ่งที่เขาชนกลับไม่ใช่ผนังไม้แข็งกลิก เขาสัมผัสได้ถึงขนที่หยาบกร้าน และลมหายใจร้อนเผาที่รดลงบนต้นคอ เมื่อเขาสั่นสะท้านและหันกลับมามอง ม้าไม้แกะสลักจากห้องใต้หลังคา บัดนี้มันมาตั้งยืนอยู่กลางห้องนอนของเขาแล้ว และคราวนี้ ปากที่แกะจากไม้ของมันกำลังขยับช้าๆ พร้อมคราบเลือดที่หยดลงบนพื้นไม้ พฤกษ์กระโดดหลบคมเขี้ยวของม้าไม้ที่พุ่งเข้าใส่ เสียงไม้กระทบกันดังกรับสนั่นห้อง เขาตัดสินใจคว้าเก้าอี้ไม้ทุ่มใส่หน้าต่างจนแตกกระจาย แล้วกระโดดลงจากชั้นสองลงสู่พุ่มไม้เบื้องล่างอย่างไม่คิดชีวิต เสียงหัวเราะแหลมสูงเหมือนม้าคะนองดังไล่หลังมา เขาหนีไปซ่อนตัวอยู่ในโรงนาเก่าท้ายสวน ที่นั่นเขาพบกับตาชื่น สัปเหร่อเต่าของหมู่บ้านที่แอบตามเขามาเพราะความเป็นห่วง ตาชื่นยัดไส้ประคำใส่มือพฤกษ์แล้วกระซิบด้วยเสียงสั่นเครือ ปู่ของเอ็งไม่ได้เลี้ยงมันไว้ดูเล่น แต่มันคือม้าสะกดวิญญาณ ปู่เอ็งเป็นหมอธรรมที่กักขังวิญญาณชั่วร้ายของเจ้าเมืองโฉดในอดีตไว้ในรูปสลักม้า แต่เมื่อปู่ตายไป ไม่มีใครสืบทอดวิญญาณสะกด มันจึงเริ่มหิว และเลือดของตระกูลเอ็งคือสิ่งที่มันโหยหาที่สุด ตาชื่นบอกความจริงที่น่ากลัวว่า ทางเดียวที่จะหยุดมันได้ไม่ใช่การหนี แต่ต้องหาตะปูสังควานรที่ตอกสะกดวิญญาณไว้ใต้แท่นบูชาในห้องใต้ดินในคืนเดือนดับนี้เท่านั้น พฤกษ์และตาชื่นย่องกลับเข้าบ้านในขณะที่เสียงฝีเท้ากุบกับยังคงดังวนเวียนอยู่บนหลังคา พฤกษ์ลงไปในใต้ถุนบ้านที่ชื้นแฉะ เขาขุดดินจนพบหีบเหล็กใบเล็ก ภายในมีตะปูโบราณสีดำสนิทขนาดยาวหนึ่งคืบ ทันใดนั้น เพดานเหนือหัวเขาก็พังทลายลง ผีม้าบ้องในร่างกึ่งมนุษย์กึ่งสัตว์พุ่งลงมา ดวงตาสีแดงของมันวาวโรจน์ มันคาบเกล็ดเนื้อของตาชื่นที่พยายามขวางไว้ พฤกษ์เห็นตาชื่นนอนจมกองเลือดอยู่มุมห้อง พฤกษ์ตอกมัน ตอกที่กลางหน้าผากมัน ตาชื่นตะโกนสุดเสียงก่อนจะสิ้นลม ผีม้าบ้องพุ่งเข้าหาพฤกษ์ด้วยความเร็วปานสายฟ้า มันกดร่างเขากับพื้นดิน กลิ่นสาบเน่าเหม็นรุนแรงจนพฤกษ์แทบสลบ ปากที่เต็มไปด้วยฟันคมกริบของมันอ้ากว้าง เตรียมจะงับเข้าที่ลำ ในเสี้ยววินาทีแห่งความเป็นตาย พฤกษ์อาศัยจังหวะที่มันชะล่าใจ ใช้แรงเฮือกสุดท้ายแทงตะปูสังควานรเข้าที่อกซ้ายของมัน ตำแหน่งที่เป็นหัวใจ แต่กลับพบว่ามันแข็งเหมือนไม้ เขานึกถึงคำของตาชื่น ต้องที่หน้าผาก เขาพลิกตัวหลบ และใช้พานรองน้ำมนต์กระแทกเข้าที่หัวกะโหลกม้าจนมันชะงัก แล้วปักตะปูลงไปกลางหน้าผากของสัตว์ร้ายนั้นอย่างสุดแรง อี เสียงร้องโหยหวนดังระงมไปทั่วหุบเขา ร่างของผีม้าบ้องค่อยๆ เปลี่ยนสภาพ กลับกลายเป็นไม้แกะสลักที่แตกร้าวและผุพังลงต่อหน้าต่อตา ก่อนจะกลายเป็นเถ้าถ่านสีดำสนิทลามไปทั่วบ้านปู่ ไฟเริ่มลุกไหม้จากเถ้าเหล่านั้น พฤกษ์พยุงร่างที่สะบักสะบอมหนีออกมาได้ทัน ก่อนที่เรือนปัญญาจะถล่มลงมากลายเป็นกองเพลิง รุ่งเช้า หมู่บ้านแม่ระมิงกลับมาสงบสุขอีกครั้ง พฤกษ์ยืนมองซากบ้านที่เหลือเพียงตอไม้สีดำ เขาตัดสินใจไม่ขายที่ดินผืนนี้ แต่เลือกจะปลูกต้นไม้ทับถมร่องรอยแห่งความเจ็บปวดเอาไว้ ขณะที่เขากำลังจะขับรถออกจากหมู่บ้าน เขาเหลือบไปเห็นเด็กน้อยคนหนึ่งนั่งเล่นอยู่ใต้ต้นไม้ ในมือของเด็กคนนั้น ถือเศษไม้เล็กๆ ที่มีรูปร่างคล้ายหัวม้า พฤกษ์รีบเร่งเครื่องรถออกไปทันที โดยไม่ทันได้ยินเสียงเล็กๆ ที่ดังแว่วมาตามลมว่า กุบ กับ กุบ กับ